เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ประเพณีวันเข้าพรรษา ความเป็นมา เข้าวัสสา คำว่า วัสสา สะกดตามภาษาบาลี ตรงกับภาษาไทยภาคกลางว่า เข้าพรรษา หมายถึงการที่พระสงฆ์อยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งในช่วงฤดูฝน เมื่อถึงฤดูฝนแล้ว พระสงฆ์ต้องหยุดเดินทางไปในที่ต่างๆ และพักอาศัยอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง ความสำคัญ ในส่วนของวันเข้าวัสสา พระสงฆ์จะเริ่มเข้าวัสสาในวันแรม 1 ค่ำเดือน 10 เหนือ ส่วนชาวบ้านจะถือเอาวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เหนือ ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา เป็นวันเริ่มต้น และไปสิ้นสุดเอาวันเดียวกัน คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือนเกี๋ยง ขั้นตอน พิธีกรรมสำคัญ กิจกรรมหลักของพระสงฆ์นั้นเป็นไปตามพระวินัยที่เคยปฏิบัติมา กิจกรรมของชาวบ้านจะตั้งใจปฏิบัติกันเป็นกรณีพิเศษในช่วง 3 เดือนตลอดพรรษา ปฏิทินกิจกรรม เริ่มตั้งแต่วันแรก คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เหนือ วันนี้ถือเป็นวันเข้าวัสสา ชาวบ้านจะไปทำบุญแต่เช้าตรู่ เริ่มด้วยการตานขันข้าว คือ ทานขันข้าว หมายถึงการทำบุญให้ทานแด่พระสงฆ์ด้วยอาหารเป็นสำรับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมุ่งหวังอุทิศส่วนกุศลข้ามภพข้ามภูมิ ไปหาเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี หรือเทพยดา อันรักษาบ้านเรือน ตลอดจนผีต๋ายเก่าเน่าเมิน คือดวงวิญญาณของญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว อันมีบิดามารดาเป็นต้น เฉพาะอาหารที่จะจัดเป็นสำรับ จะมีการจัดเตรียมเป็นอาหารพิเศษและประณีต เช่น แกงฮังเล ห่อนึ่ง หรือห่อหมก ขนมจอก หรือขนมเทียน ข้าวต้มมัด ผลไม้ในฤดูกาล ตลอดจนอาหารสำเร็จรูป และจตุปัจจัยตามควร โดยเตรียมทุกอย่างใส่ภาชนะ แล้วจัดวางในสำรับที่มีสวยดอกหรือกรวยดอกไม้ธูปเทียน น้ำหยาด หรือน้ำสำหรับกรวดอุทิศ น้ำดื่มและเทียนพร้อมจุดอีกสองเล่ม ด้านพิธีกรรมทานขันข้าว ชาวบ้านจะจุดเทียนในสำรับและยกประเคนพระ โดยบอกชื่อเจ้าภาพและวัตถุประสงค์ จากนั้นพระจะให้พรพร้อมกรวดน้ำเป็นภาษาล้านนาโวหาร ผสมด้วยบทบาลี ซึ่งท่านจะระบุชื่อเจ้าภาพและวัตถุประสงค์ของการทำบุญไว้ครบถ้วน จากนั้นจึงไปใส่บาตรร่วมกันในวิหาร รอพระสงฆ์ลงไปอนุโมทนาทานในตอนสาย เสร็จจากทำบุญที่วัด จะมีตานขันข้าวคนเฒ่า โดยนำสำรับอาหารไปมอบแด่ผู้เฒ่าผู้แก่ตามละแวกบ้าน นัยยะว่าเป็นกตเวทิตาธรรมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา คุณค่าและการธำรงอยู่ของประเพณีเข้าพรรษาที่มีต่อสังคมเศรษฐกิจการเมือง กิจกรรมของคฤหัสถ์ในช่วงเข้าพรรษาดูจะเคร่งครัด ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และบำเพ็ญภาวนา ซึ่งการให้ทานนิยมทำบุญตักบาตรทุกเช้าของวันธรรมสวนะ การรักษาศีล ชาวบ้านทั่วไปจะรักษาศีลห้า ผู้เฒ่าชรานิยมถือศีลแปด ส่วนการบำเพ็ญภาวนาจะมีการทำวัตรสวดมนต์ ทำสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ชราส่วนใหญ่นิยมไปนอนค้างคืนที่วัดในวันธรรมสวนะ เพื่อบำเพ็ญธรรม นอกจากนี้ยังมีการฟังพระธรรมเทศนาทุกวันพระช่วงกลางวันตลอดพรรษาด้วย บุญเข้าวัสสา เป็นผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของชาวล้านนา ตลอดระยะเวลาแห่งไตรมาสอันสำคัญนี้ จะไม่มีการประพฤติตนนอกลู่นอกทาง แห่งครองศีลครองธรรม ไม่มีการเลี้ยงฉลอง ไม่มีการแต่งงาน ไม่มีการดื่มสุรา อุปกรณ์การทำมาหากินที่เป็นอันตรายต่อชีวิตสัตว์ ถูกเก็บเข้าที่ หิ้งผีครูถูกปลงขัน คือเชิญวิญญาณครูอาจารย์ที่ตนนับถือ ลงจากหิ้งที่สถิต แล้วยกพานเครื่องสักการะลงมา ด้วยหวังว่าผีครู ผีปู่ย่า จะวางภาระและบำเพ็ญศีลภาวนาเช่นกัน วันเข้าวัสสา เป็นวันเข้าสู่มรรคญาณ ตามคติของพระพุทธศาสนา ชาวล้านนาจึงอยู่เย็นเป็นสุขสังคมไร้ทุกข์ เพราะอาศัยโอกาสในเวลานี้บ่มเพาะภูมิคุ้มกันอกุศลกรรมมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน การต่อยอด กิจกรรมโครงการที่ดำเนินการในช่วงเข้าพรรษาตลอดเวลา 3 เดือน ประกอบด้วย กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ประเพณีแห่เทียนพรรษา กิจกรรมประกวดการแกะสลักต้นเทียนพรรษา กิจกรรมรณรงค์ลด ละ เลิก อบายมุข งดเหล้าเข้าพรรษา ปฏิบัติธรรมถือศีลห้า กิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระ กิจกรรมพาแม่เข้าวัด กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดนามมงคล กิจกรรมการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกิจกรรมธรรมสัญจร